สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาหาเลขฮานอยวันที่ 23 กันนะครับ 23 นะครับ เนี่ยนะฮะผลออกเมื่อวาน 23 ออก 477 และก็ 63 ครับ เมื่อวานเข้าล่าง 63 นะครับ สูตรใหม่สูตรเก่าเข้ากันก็จะได้ตัวที่ วงกลมไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาหาวันนี้เลยนะครับว่าจะเข้าต่อกันไหมนะครับ อันนี้เพราะว่า ล่างสูตรใหม่ล่างเข้าติดมา3วันแล้วนะครับ วันนี้ถ้าจาก สถิติที่มันเข้ามามันจะหลุดนะครับวันนี้ วันที่ 4ครับ ในที่สุดมันก็มานะครับเบิ้ลบนนะฮะ ถ้าท่านใดที่ตามก็น่าจะได้อยู่เนาะ เมื่อวานบอกไป 4477 นะฮะถ้าเกิดตามจริง4466 ครับ ต้องไล่ให้หมดนะครับเบิ้ลฝั่งบนหรือฝั่งล่างก็ได้ครับ แล้วค่อยเน้นเอานะครับ ถ้าคิดว่ามันน่าผมคิดว่าน่าจะมาก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ จากที่บอกเมื่อวานที่มันห่างมานานมากครับ บนหรือล่างก็ได้ครับล่างเพิ่งผ่านมา1 2 3 3 วันนะครับ แต่บนนี่ห่างมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9ครับ9 9 21แล้วก็วันที่10ที่ออกนะครับ ถ้าเบิ้ลมาแล้วก็น่าจะวนๆอยู่นะครับฮานอยมันแปลกๆนะครับ วันนี้วันที่22เนาะ477ก็63นะครับ ก็จะเข้าตัวนี้นะครับ3663นะครับ ที่จริงพวกนี้ก็ตากลายเป็นเบิ้ลได้นะครับเนี่ย แต่เมื่ออันนี้คือสูตรล่างครับสูตรล่าง อันนี้คือสูตรล่างนะครับ น้อยมากที่จะเข้าบนนะครับมันจะหลงขึ้นบนบ้างนะครับ แต่ส่วนมากนะครับมันจะลงล่างทั้งหมดเลยนะครับไอ้ที่ mark ไว้เนี่ยนะครับ มีบนแค่วันเดียว05นี่ครับ ที่เข้าก็จะเป็นล่างทั้งหมดครับ นี่แหละครับ ส่วนสูตรเก่าก็ ล่างบนสลับกันไปครับ ล่างบนสลับกันไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาหา วันนี้กันเลยนะฮะ23นะครับ ฝากช่องน้าตุ้มพากินพาเที่ยวด้วยหน่อยนะครับ ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยฮะ เราจะได้ถึง1,000 ซับ <laughs> จะได้เปิดสร้างรายได้กับ YouTube นะครับ วันที่23เนาะ 31ปี62นะครับ477นะครับ อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้มันฝั่งสูตรใหม่ ย้ายครับ สมุดก็ใกล้เต็มแล้ว477 63นะครับ เข้าตรงนี้นะครับเข้าตรงกลางเลยครับ พอดีเป๊ะ เรามาลุ้นวันนี้อีกทีหนึ่งอีกวันนะครับ จะเข้าต่อไหมนะครับ23เดือน3 62เลข477สูตรครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับ หวยอื่นก็ได้นะครับท่านที่บอกเมื่อวานก็เอาไป ใช้กับนิเคอิก็ได้ผลอยู่ อันนี้แล้วแต่ชื่นชอบนะครับ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกท่านนะครับ3 4 8 32นะครับ7 2 14นะฮะ7 8 56มาเลขคู่เลยครับ2 4 6ครับวันนี้3ตัวเป็น2 4 6 2ตัวได้6 0เราจะมาแนว6อีก3 1 5 2 4 6 3บวก1เป็น4 6 7 6 0 0 3 3 6 3 6 9อันนี้ขี้อันนี้คู่ครับ เอาเรามาลองดูว่าจะเข้าฝั่งไหนนะครับ9 5 <coughs> ได้9 5 6 0 6 0 9 5นะครับ โอเคใส่เลยครับ ฮานอยวันนี้นะครับ ที่23 3 62ครับ เลขที่ได้ก็คือ60และ95ครับ เดี๋ยวผมเขียนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ ขึ้น2ลง2ครับ6 2 7 0 8 0ครับ อันนี้6 9 6 8 5 4 9 6 9 7ครับ0 5 1 5รู้สึกว่าจะ ครบเต็ม2แถวนะวันนี้เยอะนะครับเดี๋ยวมาลองวงดูแล้วว่าจะ ได้สักกี่ตัวนะครับ9 4 9 3ครับ8 5 7 5ผมพยายามเขียนตัวใหญ่ๆชัดๆนะครับ จะได้ ชัดเจนนะฮะ3ตัว2 4 6 3 6 9เลขคู่กับเลขคี่นะครับ8 6 3ยังคงเข้า อยู่นะครับ เลขวิ่งประจำเดือนรอบล่างครับรอบหลัง วันนี้ไม่มีเบิ้ลครับเบิ้ลไม่มา ผลออกครับโอเคเดี๋ยวมาดูสูตร ใหม่ ล่างเทียบเคียงนะครับ ได้4นะครับตั้งที่4 4พอดีผมแกะสูตรไปแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ7 8 1 3 5นะครับ นี่ก็ใส่เลยครับ7 8 7 1 7 3 7 5ครับ8 1 8 3 8 5 1 3 1 5และก็3 5ครับ อีกแถวนะครับเอาตัวนอก เรียงตัวในนะครับ4 7 4 8 4 1 4 3และก็4 5ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาจับกันนะครับมาวงกันครับว่า เข้าสูตร เก่าตัวไหนบ้างนะครับที่ตรงกันนะครับสำหรับอันนี้สูตรล่างนะครับ 2ตัวล่างนะครับ ท่านผู้ชมดูตามด้วยนะครับเผื่อพลาดอีกนะครับเห็นแวบๆแล้วว่ามี 85 85ตรงนี้ครับ75อาจจะอยู่นอกวงก็ได้ครับที่เข้านะครับวันนี้หรือไม่ก็อาจ จะเข้าในวงหรือไม่ก็หลุดไปเลยนะครับเพราะว่ามัน เข้าต่อเนื่องมานะฮะ วันนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ71มีไหมไม่มี61ไม่มีครับ51ชนกันนะครับ0550ชนตัวนี้นะครับตัดออกนะครับ48โอ้ยลายตา <laughs> อัดวิดีโอตอนเช้าๆในลายตานะครับ ไหนล่ะครับโอ้ยดูตามด้วยนะครับท่านผู้ชม83มีไหมไม่มี93ไม่มีมี1ว่าไงดีวะ มี0ไม่มีอยู่แล้ว0ตัดไปนะครับ61ไม่มี62ไม่มี70ไม่มี80ไม่มี15 15มีครับ15มีครับ ติด5มีหมด ไม่มี95นะครับ9โอเค น่าจะประมาณนี้แหละครับ ครับ <laughs> ดูตามไปด้วยนะครับ เผื่อพลาดอีกนะครับ โอเคได้ประมาณนี้นะฮะ ดูเมื่อวานเข้าตัวนี้นะครับ ก็ยินดีกับท่านที่ถูกด้วยนะครับ47ก็ นิดเดียวนะครับเบิ้ลสายเบิ้ลก็มาแล้ว เมื่อวานน่าจะเกือบเข้าบนล่างนะครับ47ไปอยู่ข้างหน้าซะงั้นนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้ดูอีกทีนึง ครับเอาอีกทีนึงว่าจะเข้าต่อไหมครับวันนี้ สำหรับฮานอยวันที่23นะครับ เลขที่ได้ก็คือ60แล้วก็95นะครับ3ตัวเป็น246 369นะครับ อันนี้สูตร ใหม่ล่างเทียบเก่านะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ลองย้อนคลิปดูนะครับแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ เข้าต่อเนื่องมาอาจวันนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับ เข้าต่อเนื่องกันมา2วันแล้วครับ สำหรับสูตรใหม่นะครับสูตรเก่านะฮะสูตรใหม่ก็ เข้าล่างมา3วันติดแล้วครับ โอเคครับส่วนคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ